ฝากฟ้าฝากดิน วิมลไทรนิ่มนวลศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 กูไม่เอามึง การเลือกตั้งครั้งนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่อง ตั้งแต่ประเด็นใหญ่ที่จะเป็นแนวโน้มไปถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไป คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอีก 2 ปีกว่า จนถึงประเด็นงอแงเป็นเด็กของพรรคประชาชน ประเด็นใหญ่ก็คือมีผู้ไม่เลือกผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนใดเลย มากถึง 1,158,201 คน คิดเป็น 7.08% บัตรเสีย 931,290 ใบ คิดเป็น 5.69% และมีผู้ไม่เลือกผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนใดเลย มากถึง 1,799,344 คน คิดเป็น 6.81% บัตรเสีย 1,488,086 ใบ คิดเป็น 5.63% รวมคะแนนของผู้ไม่เลือกผู้สมัครคนใดเลยเกือบ 3 ล้านคน บัตรเสียนั้นกกต.บอกว่าเกิดจากความสับสนของผู้เลือกตั้ง แต่บัตรที่เจตนาไม่เลือกใครเลยนั้นส่งผลให้ต้องเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นผู้สมัครสมาชิกอบจ.เพราะคะแนนไม่ผ่านเกณฑ์ตามกฎหมาย คือได้คะแนนเสียงน้อยกว่าคะแนนที่ไม่เลือกผู้ใดเลย ประกอบด้วยอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดชุมพรอำเภอสวีเขตเลือกตั้งที่ 4 และมีอีก1เขตไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเพราะผู้สมัครถูกตัดสิทธิ์ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือชัยนาทอำเภอวัดสิงห์เขตเลือกตั้งที่ 1 ดังนั้นทั้ง 4 จังหวัดนี้ต้องเลือกตั้งใหม่ ผมเห็นว่าการไม่เลือกผู้สมัครใดเลยมีมากกว่าผู้เลือกรวมทั้งเขตอื่นที่ไม่ได้เลือกใครเลยแต่คะแนนเสียงยังไม่มากกว่าผู้เลือกนั้นเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะมันประกาศว่าผู้เลือกตั้งไม่ต้องการนักการเมืองที่ลงรับสมัครเลือกตั้ง แปลความขั้นต้นได้ว่าพวกเขาไม่เชื่อถือไม่หวังและไม่ชอบนักการเมืองคนที่พวกเขาปฏิเสธ แปลความขั้นที่2ได้ว่า ผู้ปฏิเสธนักการเมืองนั้นอาจจะปฏิเสธการเลือกตั้งอย่างในปัจจุบัน ที่ไม่มีกระบวนการคัดกรองผู้สมัครมาชั้นหนึ่งก่อนคนจะสอบเข้ารับราชการ ยังต้องสอบทั้งข้อเขียนและสัมภาษณ์และอาจจะมีบางส่วนไม่ชอบ1สิทธิ์1เสียงที่ทุกคนผ่านคุณสมบัติพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญก็มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วทั้งหมดเป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีคุณภาพไม่มีความรับผิดชอบต่อคุณภาพของคนโดยเฉพาะผู้สมัครรับเลือกตั้งเพียงแต่เลือกตั้งเพื่อให้มีการเลือกตั้งเท่านั้น แปลความขั้นที่3ได้อีกว่าเป็นการส่งสัญญาณไปถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปว่าถ้านักการเมืองยังเป็นอย่างในปัจจุบันคือไม่มีคุณภาพในสายตาของผู้เลือกตั้งและพรรคที่เอาแต่โอ้อวดแต่ทำไม่ได้ไม่เคยทำอะไรจริงจังก็จะโดนปฏิเสธอีกเป็นการตอกย้ำว่านักการเมืองไทยไม่ได้สร้างสรรค์ประโยชน์อะไรให้แก่ประชาชนอย่างที่โอ้อวดหากแต่ทำประโยชน์ให้แก่ตนและพวกตนมากกว่าซ้ำยังเป็นพวกที่สร้างปัญหาสารพันให้แก่ประเทศชาติเสียเองจนเป็นภาระให้คนที่รักประเทศชาติต้องออกมาคัดค้านเรียกร้องกันอยู่ทุกวันยกเว้นพวกลูกหาบของแต่ละพรรคแต่ละฝ่ายที่ยังหลับหูหลับตาเชียร์กันราวกับว่านักการเมืองของตนเป็นผู้มาโปรดสร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้ส่วนประเด็นเล็กน้อยนั้นเป็นเรื่องงอแงของพรรคประชาชนที่เคยตีปีกประกาศกับสื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะชนะอย่างถล่มทลายเช่นเดียวกับการเลือกสสครั้งที่ผ่านมา แต่เมื่อแพ้ราบคาบผิดความคาดหมายก็โทษเรื่องอื่นคนอื่นแต่ไม่โทษตัวเองโทษกกต.ว่าให้เลือกตั้งวันเสาร์เพื่อปิดโอกาสคนหนุ่มสาวที่ทำงานไม่ให้มาเลือกพรรคของตนและแพ้ที่ระยองชลบุรีกับสมุทรปราการนั้นเพราะผู้เลือกตั้งสับสนกาบัตรเลือกนายกกับเลือกสมาชิกอบจ.ผิดจึงเป็นบัตรเสียและส่งผลให้พรรคประชาชนแพ้ พรรคประชาชนนั้นทำอะไรถูกต้องเสมออยู่แล้วมีแต่คนอื่นผิดตามประสาพวกขี้แพ้ชนตีไม่มีความสามารถอะไรนอกจากปั่นกระแสคุยโวการปฏิเสธนักการเมืองคือการประกาศว่ากูไม่เอามึง พร้อมกับเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ของการเลือกตั้งด้วย ขอแสดงความนับถือครับ วิมลไทรนิ่มนวล